นี้ Good Day อยู่ นี่ครับร้านมิกมิวสิก น้องมิกน้องเบนซ์นะครับ อยู่นางรองครับวันนี้ มาเจอกับอีทซาวนี่มาหาน้องเบนซ์ครับผม เหมือนเดิมครับมาดูเครื่องเสียงดูตู้ลำโพง นี่ครับของมือสองของใหม่ครับเยอะแยะเลย นี่ครับ แค่นี้มองหาชุดแขวนอยู่ก็ นี่มาหาเบนได้ครับนางรองครับเส้นทาง นางรอง นางรองชำนิใช่ไหมเบน เออ คนไหนที่เคยมาแล้วก็เหมือนเดิมครับของเยอะแยะ ราคา ต่อรองกันได้ครับ ไม่แพงครับ อันนี้ก็มีของใหม่ก็มี ราคาบ้านๆครับ เอาไปหาเงินหาทองเนาะนี่ Good Day ยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยเนี่ยครับว่างๆก็วันนี้มาดู มาเยี่ยมนะครับของเบนซ์เขาครับ ร้านใหญ่โตครับ ตู้ลำโพงเยอะแยะเลย นี่ครับ วันนี้ก็ มาเอาชุดเบส นี่ เดี๋ยวจะไปใช้งานในในที่ ในหอประชุมเนาะ งานในโดมหอประชุม นี่ครับเป็นตู้ของบริษัทเดี๋ยวน้องเขาจะลองเสียงให้ฟัง ตู้นี้ เบนซ์สิบแปดนิ้วเนาะ
ครับ
มันเป็นดอกอะไรอ่ะ
เป็นดอกบริษัทอะครับคล้ายๆเป็นเป็นโครงรอเด้
โครงหล่อ
คล้ายๆอินทนนท์
อืม เตี้ยๆเนี่ย
เนี่ย
อ่า เตี้ยๆดันดันขุนดันครับเตี้ยๆนี่ครับ กำลัง ทดสอบ นี่ก็ใช้ สี่ Channel ครับ ของ เอ เจ แล้วก็ชุด เหมือนเดิมครับ ปรับง่ายควงง่ายครับนี่ครับอนาล็อกเสียงดี นี่ มาแล้ว ของในร้านก็เยอะแยะครับอุปกรณ์อะไรดอกลำโพง
ครับขอบคุณสำหรับความยากให้น้องเด้อ
ทยอยส่งให้นะคะผลงานเพลงผลงานก่อนลองก่อนล่ำฝากพี่ตอนน้องนะคะ
สายไม่มันบ่หอดครับ สายไม่มันสั่นมันบ่หอด
งานพาไม่ที่เมืองขอนแก่นดอกเดียวเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอจำร้านโอทอปพาไม่จากลายอำเภอร้านเฟอร์นิเจอร์ ไอยังพาน้องชมดู งานบ่าไม่ไปไกลทันมาซื้อนาฬิกาเสียงแค่ที่น้องเรือนรู้ซื้อละพาลำก็รักก็กินยังโค ชมหมอลำโมในงานไอ้พานางโช ตกเราก็เที่ยวงานไปชุดใจเราก็เที่ยวพอได้ไอเป็นละผู้ใดควงแขนพี่กายไอควงแขนน้องปีห้องสองในควงกันไปเที่ยวเห็นตั้งตายห้องตั้งกอดเกี่ยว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 ผมมือน้องรักสลาย งานทำไมได้ไปด้วยกันไอ้ก็มือวันสางเบิ่งเดือนง่ายดอกคนไอเด่นเก็บห้อยน้องปีกายรัก
วันนี้มือซาวไม่ได้จับแท็บเล็ตไม่ได้จับ iPad <laughs> อยู่ร้านนะครับ วันนี้ เบนก็อยู่ร้านเอาใครว่างๆก็ขาดเหลืออุปกรณ์ก็แวะมาเอานะครับ มาดูที่มิกนะครับมิวสิก เส้นทางนางรองชำนิ อยู่ทั้งวันนะครับ อยู่ทุกวันครับ นี่ครับ มีเยอะแยะนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างในข้างหลังก็จะเป็นพวก อะไร นี่ครับพวก อุปกรณ์มิกแล้วก็พวกระบบไฟนะครับ นี่ครับ ก็ให้ เอฟ ซี ดู ดูไปแบบ รวมๆเนาะรวบๆเอานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ผมจะไม่ระบุราคานะครับ เนี่ย พวกคอร์สอุปกรณ์เสริมมิก อี คิว เหมือนเดิมครับทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสอง นี่ หน้าลาย นี่ครับ นี่ครับ มีครับ power สี่ channel ครับ ก็ นี่ครับ อ๋อดูแล้ว Microtech เนาะตัวนี้ครับสี่ channel มีของใหม่ครับ ปลั๊กไฟ ดูรวมๆเนาะเพื่อนๆนะครับ ดูรวมๆใครที่มองหาของอยู่สงสัยก็ แวะมาที่นางรองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้กู๊ดเดย์ก็แวะมาเยี่ยมน้องเขานะครับ นี่ครับ ไฟมีครับชุดขาชุดแขวนนะครับ นี่ครับ ชุดลอก อุปกรณ์นะครับ เครื่องเสียง นะครับ งานเวทีนะครับ หรือว่าต้องการคำแนะนำจากน้องก็แวะมาคุยกับน้องได้ครับ มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะเรื่องเครื่องเสียงมา หามาดูนะครับนี่ครับ ให้เพื่อนๆดูรวมๆกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนอะไร สายไฟแจ็ค
ที่ละต้องวายเป็นประเด็น เราเรียนตอนนี้เรียกไปมาเลย ไม่นานแล้วก็ดูกับฟ้าเฮ้ยเอาแล้วเป็นเสียงคนอื่นฉันไอ้แทบลบน้ำยืนมาขอฟ้า ขอเดินนะครับแฟนคุณหอม หอมหอมหอมแฟนคุณหอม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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณใจดำดำดำแล้วก็แดดมันตาต้อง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 รีบมารับของ ไว้ไม่เคลียร์กันอีกรอบ แฟนคุณหอม
อ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะครับอ่ะอย่าลืมมาอุดหนุนน้องเขานะเนี่ยครับเบนซ์นะครับ Music Mix Music นะครับ อยู่นางรองนะครับ มีทุกอย่างครบวงจรแน่นอนครับผม นี่ครับ ให้บริการนะครับ ราคาน้อยๆนะครับ กับพวกเราที่ชื่นชอบระบบเครื่องเสียงนะครับ หาเงินหาทองกัน มาดูของใหม่ของมือสอง มีเพียบ นะครับ นี่ครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ ของเบนซ์ Music Mix Music นะครับ นี่ อำเภอนางรองเส้นทางชำนินะครับ วันนี้แวะมาเยี่ยมน้องอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามกูเดย์ครับ อ่า อย่าลืมคลิปต่อๆไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม